สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพ โชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็ใช้แนวนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วน รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จโดยเร็ววันนะคะ ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้นะคะ จะได้รับชมรับฟังได้อย่างชัดเจนเนาะไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่แฮงแมนนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่เด็ก ขอโทษค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้า และเอาคำใบสรุปนะคะ ได้เป็นไพ่ Tower ค่ะ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ สองใบด้วยกันนะคะ มีไพ่ Hangman กับไพ่ Tower นะคะ ซึ่งถามว่ามันน่ากลัวไหม ไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถที่จะปรับแก้ไขนะคะ หรือว่าระมัดระวังได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งตัวตนของชาวราศีธนูลัคนาธนูกันก่อนนะคะสำหรับตัวตนของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่ห้าดาบชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณจะละทิ้งสิ่งที่มันไม่ใช่ ละทิ้งสิ่งที่มันไม่ดีต่อใจนะคะ คุณจะเขาเรียกว่าคุณจะยอมรับความจริงอะค่ะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจในความเป็นจริงณตอนนี้ในสถานการณ์ณตอนนี้ว่าคุณจะทำอย่างไร คุณจะควรจะถอยหรือคุณจะควรจะสู้ต่อไป เพื่ออนาคตของคุณ คุณจะละทิ้งจากความไม่ใช่ จะละทิ้งจากความที่เขาเรียกว่า ดันทุรังไปแล้วมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไร คุณจะยอมรับความเป็นจริงได้ แล้วก็เขาเรียกว่า หยุดนะคะ หยุดแล้วก็ ทำปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ควรจะทำอะไร ควรจะทำอย่างไหนก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อืม สำหรับนะคะในเรื่องราวของการงาน การงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ การงานสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ในเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องราวของการงานนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆนะคะนะ จะได้รับโอกาสดีๆ แต่ว่าไม่รู้สึกว่างานที่คุณจะได้รับ หรือว่าโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ ต้องอาศัยความกล้าหาญ อาศัยความใจกล้า อาศัยความอดทนนะคะ เนาะ งานทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะช่วงเวลา มีการเขาเรียกว่าศึกษา มีการ เขาเรียกว่ากว่าที่จะทำให้มันประสบผลสำเร็จเนี่ย มันต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนทุกๆงานเลย ดังนั้นเมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วจงรับไว้แล้วก็จงทำ อย่างสุดความสามารถนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ จะมีโอกาสดีๆมานะคะ หมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับ โอกาส อาจจะได้รับงาน ได้รับความมอบการมอบหมายนะคะ งานที่สำคัญนะคะ ที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณ ถ้าคุณตั้งใจอ่ะ คุณสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณตั้งใจคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ อาจจะต้อง เขาเรียกว่าอาจจะต้องศึกษาให้ให้ดีให้ละเอียดนะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำจนจนกว่ามันจะสำเร็จอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามีหน้าไพ่ของคนที่ทำงานเก่งทำงานดีนะคะ ประสบผลสำเร็จอยู่ดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ จงต่อสู้นะคะ แล้วก็จงตั้งใจนะคะ เอ่อถามว่าคนที่ทำงานประจำเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไหม ในเดือนมกราคมนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองนะคะ ในเดือนนี้นะคะอาอาจจะต้องเขาเรียกว่าอาจจะมีปัญหาจุกจิกนะคะ เข้ามาทดสอบนะคะ หรือว่าธุรกิจของคุณอาจจะเกิดปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่ไม่รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะประคับประคองได้ คุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานี้ไปได้นั่นเองนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยนะคะ การงานไปแล้วการเงินค่ะการเงินของชาวราศีธนูและลัคนาธนูไพ่เงินที่เป็นไพ่เหรียญไม่มีขึ้นมาเลยแต่มันรู้สึกว่าการเงินของคุณยังจะต้องต่อสู้นะคะยังจะต้องเขาเรียกว่าวางแผนในการใช้เงินให้ดีอาจจะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะใช้เงินแบบกระทันหันไปกับการต่อเติมซ่อมแซมนะคะไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าต่อเติมซ่อมแซมนะคะบ้านที่อยู่อาศัยนะคะอองค์กรธุรกิจของคุณนะคะซ่อมแซมหรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะแบบแผนต่างๆในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะเนาะมีโอกาสนะคะ การเงินไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบว่า ขาดแคลนอะไรนะคะก็ยังเป็นหน้าไพ่ของคนที่มี มีความมั่นคงอยู่นะคะตรงนี้นะสำหรับในเรื่องราวของโชคลาภโชคลาภลาภลอยการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูไม่มีเลยนะคะแต่ว่าโชคที่คุณจะได้รับจะเป็นโชคที่เป็นโอกาสมากกว่านะคะโอกาสจากการงานโอกาสที่มีคนหยิบยื่นให้หรืออาจจะเป็นโชคลาภแบบลาภปากลาภลาภปากอะไรอย่างเงี้ยเออของกินของฝากของขวัญของกำนันอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ การงานการเงินโชคลาภไปแล้วนะคะการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำค่ะบริจาคน้ำนะคะเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับหลอดไฟเกี่ยวกับแสงสว่างเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะน้ำกินน้ำใช้น้ำอุปโภคบริโภคนะคะน้ำดื่มนะแท้งน้ำกักเก็บน้ำนะแล้วก็แสงสว่างก็คือหลอดไฟเทียนน้ำมันตะเกียงนะคะโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆนะคะประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะไม่อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือสุขภาพของคุณนะคะสุขภาพระมัดระวังอุบัติเหตุค่ะนะคะบางคนขับรถเร็วใจร้อนนะคะนะอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ต้องระมัดระวังนะคะ ให้สำรวจบ้านตัวเองด้วยว่าตรงไหนมีชำรุดบ้างตรงไหนมีแตกหักชำรุดประตูหน้าต่างบันไดหลังคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต่อเติมซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ดีที่ใช้ได้นะคะตรงนี้นะ ก็สุขภาพก็จะประมาณนี้การระมัดระวังก็จะประมาณนี้นะคะในเรื่องราวของ อ่า ความรักเดี๋ยวมันจะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะแต่ตรงนี้เดี๋ยวไม่จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนนะสำหรับในเรื่องราวของความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูสำหรับคนโสดคนโสดมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอใครไหมมีค่ะแต่ว่า อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักในการสานสัมพันธ์หมายถึงว่าคุณยังไม่พร้อมนะคะคุณคุณเหมือนกับว่า บางคนเพิ่งโสดอะบางคนยังไม่พร้อมที่จะแบบ ที่จะต้อนรับใคร เออ อาจจะยังต้องโสดไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคุณเหมือนกับคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องราวของความรักของคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในเดือนนี้ก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะเลือกที่จะหันหลังให้ แบบว่าโอเคไม่ชัดเจนใช่ไหมงั้นก็ไม่คุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ ในเดือนนี้นะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดนะคะ หรือการอยากจะเอาชนะค้าขานซึ่งกันและกันตรรกะตัวตนของของตัวตนของตัวตนนะคะ ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสวนทางกันแล้วทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยเกิดความไม่เข้าใจกัน แล้วอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันได้นะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ